สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า วันนี้ก็ภัทรพร สาวอีสานใต้ทำกินง่ายๆก็มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาแกงขี้เหล็กจ้า อันนี้บ่แม่นผักขี้เหล็กเด้อจ้านี่เป็นผักขมใหญ่ ถ้าลวกต้มกินกับป่นนะจ้าเนาะ อันนี้ก็สิมาแกงใส่ผักขี้เหล็กแล้วก็ผักอีตู่ผักอีตู่ซื้อมาจนซ้ำหมดแล้วนะจ้าซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ เอาไว้ข้างนอกช้ำหมดแล้วนี่ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะ ก็จะแกงขี้เหล็กใส่ เอ่อ เอ่อ หนังหมูเนาะจ้ะ ใส่หนังหมู ก็เราก็จะเป็นแกงอีสานแกงลาวเนี่ยจ้ะ ถ้าอยากใส่กะทิก็แบ่งแยกออกได้ นี่ลูกเขาก็ทำแฮมเบอร์เกอร์จ้า แฮมเบอร์เกอร์แบบง่ายๆ แบบบ้านๆนะจ้ะ นี่จ้ะ แฮมเบอร์เกอร์ไก่จ้า นี่เนื้อไก่ ก็จะใส่พริกแกง ไม่ใช่พริกแกงนะข่าตะไคร้อะค่ะ แล้วก็พริกนะคะ ก็ใส่ไปในนี้เนาะ แล้วก็ปรุงเครื่องเลยนะคะ ก็จะใส่ชูรสลงไป ตามใจชอบนะคะ ใส่น้อยก็แซ่บน้อย ใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะ ชูรสเนาะ หรือว่าแป้งนัวผงนัวนี่เอง ตามด้วยน้ำปลา บีบใส่ไป แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าใส่ตามหลังนะจ๊ะเบนเอาน้ำปลาร้าให้แม่หน่อย อันไหนก็ได้ เปิดได้ที่ไหนอะ ก็น้ำปลาร้าก็ตามใจชอบนะจ๊ะ ประมาณนี้แหละน้ำปลาร้า แล้วก็คนนะคะ โอ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อนหลายพี่น้อง แล้วก็ตามด้วย ผักขาจ้ะพี่น้อง ผักขา แล้วก็ผักอีตู่ นี่ก็เฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆเฮาง่ายๆจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็เดี๋ยวสิมาคนนะคะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า แกงขี้เหล็กจ้า แกงขี้ลก แกงขี้ลก <laughs> แกงขี้เหล็กหนังหมูจ้ะ นี่จ้ะ นี่ก็น้ำต้องลองน้ำหน่อยๆนะจ๊ะ ก็จะเป็นหนังหมู ต้มเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็นำมาใส่ แกงเลยนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระติ่ง กดกระดิ่ง ติ้ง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 เนี่ยจ้า ก็คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า